พี่มีอาการเป็นไงเอ่ย
ก็บางครั้งขับรถแล้วบางทีมันจะล้าล้าแล้วบางทีมันเส้นมันตึงแล้วบางที
ลา นะ
มันจะพอนานๆมันก็จะปวดบ่า
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรม
แล้วบางครั้ง ครับ
อันนั้นลองก้มหลังดูสิลองก้มลงไปมือแตะถึงพื้นไหมครับ
<laughs> ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะห่างไปเกือบคืบนะ
ครับ
ยกแขนที่สุดนะครับสองแขนนะ ไม่ติดใบหูนะ อันนี้ไม่ติดใบหูนะครับ
ครับ
เชิญครับลองได้เลยครับนั่งเก้าอี้ครับ พี่ตอนนี้ถึงเอากระเป๋าอุปกรณ์
ข้างหลังตัวตรงสุดค่ะ
ครับ
ตรงให้สุดค่ะแล้วก็ก้มตรงนี้
อันนี้เคยรู้จักตอกเส้นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยเลย
พี่ไม่ดู YouTube บ้างเหรอ
ไม่เคยได้ยินเลยครับตอนเส้น
นี่ดังที่สุดในประเทศไทยนะ
ยังไม่เคยเลยครับ
ของศูนย์ของท่านจะเป็นศูนย์ใหญ่
อ๋อ
ศูนย์ใหญ่ของ
เป็นมูลนิธิค่ะ
เดือนละเกือบหมื่นคนครับตอนนี้
ผู้ช่วย ตอนนี้
นะ
ถ้าตึงอย่างนี้นะครับอาการเนี่ยคือเลือดจะเลี้ยงสมองไม่พอทางไปเรื่อยๆนะครับ
เจ็บนิดนึง
อ๋อใช่แล้วมันจะทำให้ล้าจะทำให้ง่วงเพลีย
ครับ อันนี้เราตอกปั้งเดียวหายเลยครับ
ไม่ต้องเกรงนะคะ
เจ็บนิดนึงนะครับมันจะไฟช็อตนะครับ
ไม่เป็นไร
โอ้ย
โอ้โหมันมากเลยมันฟ้าผ่าเลยนะ
ลองมีไฟช็อตไหมครับ
ลองยกมือยกแขนเลยค่ะ
ช็อต
ยกแขน
ยกแขน
ชิด
สองข้าง
ขึ้นให้สุด
หัวอีกข้างค่ะเห็นไหม
ชิดหูไหมครับ
เริ่มชิดใช่ไหม
คิดแล้วนะคิดแล้วไหม
ใช่ครับ
ชิดแล้วนะ
ชิดได้แล้วรู้สึกหันคอสิครับโล่งไหมครับ
ลงครับ
โล่งเลยเนาะเบาเลยครับต่อไปเอวครับ
ที่นอนคว่ำบนเก้าอี้เลยครับ
ต่อทีเดียวครับ
ยังไงก็ยอมตายแล้วก็ยอมตายแล้ว
คว่ำลงค่ะคว่ำลง
นะฮะ
ความ
เอาคว่ำขวาค่ะ
พุงก็พาดเบา
ลาดบอกโอเค ถอยหลังนิดนึงค่ะขยับค่ะ
ขยับลงไปนิดครับ โอเคครับเยี่ยม
ลอง
ครับผม
<laughs>
ไม่ได้ลองเก่ง
เจ็บนิดนึงนะครับพี่
เกิดอะไร
ใช่ เป็นคอหายแล้ว
โอ้โห
แน่นมากเลยนั่งมากเลย
เอาเลยครับ มีร้าวลงขาไหมครับ
โอ้โห
มีไหมไม่มีนะเจ็บที่ว่าที่ตอกไหมครับ
ครับครับ
โอเค
โอ้
เจ็บที่ว่าที่ตอกไหมครับ
ครับ
โอเคนะครับ
โอ้
เจ็บเฉพาะที่ตอกไหมครับ
ครับ
โอเคครับ เราจะกระดูกเลย ครับเอามือแนบอยู่นะ
นอนก่อนค่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
โอเคนะฮะ
อันนี้เราจะกระโดดแบบสไตล์เราครับ
โอ้ย
จะเก่งปล่อยสบายสบาย
ปล่อยแขนนะครับ
โอเคไม่ต้องค้ำค่ะ
เข้าแล้วครับกระดูกตรงเอวฮะได้ยินไหมฮะโล่งแล้ว เรียบร้อยครับ
พี่ลองยืนขึ้นครับ
เรียบร้อย
ลองยืนขึ้นเลย
ลองยืนขึ้นแล้วก็ก้มแบบเมื่อกี้นี้
รู้สึกเบาหลังไหมครับ
รู้สึกเบา
ยืนก้มนะฮะถึงเลยฮะ
ถึงเกือบถึงพื้นแล้วอีก
อีกนิดเดียวนะฮะอีก
กลางขา
นิดเดียว
สองเซนนะฮะ
นิดนึง
กลางขานิดนึง
กลางขานิดนึงครับ
โยก
อันเลียขาเอาอุปกรณ์
เอามือ
ในกระเป๋าออกก่อนฮะเดี๋ยวเราเหยียบขานิดเดียว มีผ้าเมื่อกี้เป็นไหนเอ่ย
จับหัวเข่าครับมันจะ
ดึงค้ำเข่าให้แน่นเลยค่ะ
คุณลองปรับดูโทรศัพท์จะหล่น
จ้ะ ไม่ลง
นั่งนานหน่อยครับเนาะ
ครับ
ทำให้แน่นเลย ทำให้แน่นค่ะ
ลองมือแตะปลายเท้านิดนึง
ก้มมา
ครับ
ไม่ลงหรอกจ้า
เจ็บพุง
เหยียบพุง ถึงเลยนะครับโอเคนะ
ถึงเลยนะครับ โอเคโล่งหลังไหมครับ
ครับ
ขา
สึกเบาเบาบ่า
ที่นอน
มีปวดขาบ้างไหม
ตะแคงนิดหนึ่งนอนตะแคงแล้วเหยียบน่องนิดเดียว
ก็ ไม่มีครับ
ขาตึงมาก
ตัวตึง
จะให้นอนตะแคง
พุงออกน่าเจ็บคอ
ปวดเข่าไหมครับ
อ่ะ
ไม่มีครับส่วนใหญ่จะ
นอนตะแคงค่ะ
ตึงขา
นอนตะแคงลง
เหยียบโป๊ะเดียวนะครับ
ปวดเข่าไหมครับ
ปวดเข่าไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
นอนลงให้นอนลงไปฮะเดี๋ยว สบายสบายนะ
ไม่เอาเยอะต้อง
นี่นะ
ส่วนจะเป็นที่ตึงขาหนีบ
ตึงขาหนีบตึงนะ
เรียบร้อยครับ
พลิกข้างเลยครับพลิกข้างครับ
อีกข้างหนึ่งค่ะ ทำไมข้างหนึ่ง เป็นไงเบาไหม
เล่นสดนะคะ ได้จุดหนึ่ง
เป็นแล้วครับ
โอ้โห
เป็นไงคะ
ลองดู
ที่ยืนบิดซ้ายบิดขวาก้มเงยดูเลยครับนั่งยองๆดูได้เลยครับ
นั่งยองได้
ของอาจารย์ศรีไพรทำส่งให้
เป็นไง
ตกถึงแล้วครับเมื่อกี้ไม่ถึง
เมื่อกี้
อันนี้ คุณโยมชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโกเวทครับ
โกเมศนะ
ครับโกเวทครับแหวน
โกเวศฮะ
ครับ
ในขณะที่ว่าไม่เกิน3 นาทีเนี่ยนะฮะ คิดเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ถ้าทำจริงนะครับ
ครับ
ผมว่าหลักสูตรคอร์สน่าจะเป็นหมื่น
นะ
น่าจะเป็นหมื่น
ทำไมอ่ะรักษาโรงพยาบาลหมดกันเป็นแสนเป็นล้านฮะให้แค่10,000เดียวเหรอ นะ
ไม่
ถ้า10,000เดียวนะอาจารย์มีเงินเป็นพันล้านนะครับ
ครั้งละครั้งละ
ทางละ
ครั้งละ
ทางโรงพยาบาลนี่น่าเป็นหลักแสนนะตรงทั้งคอร์ส
เอาละให้คะแนนเท่าไหร่
ก็เต็ม10
เต็ม10นะพี่อยากจะบอกความหวังให้กับคนทั้งประเทศที่เจ็บป่วยในด้านนี้เยอะมากเลยนะที่จะให้
ครับ ครับ
คำพูดยังไงดีครับ
ก็คิดว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่ไม่เคยได้ยินก็แต่ว่ามันก็แปลกรู้สึกมันได้ผลเร็ว
อืม
แล้วก็มันก็เป็นภูมิปัญญาแผนไทยที่ว่า
ไม่
ผมว่าน่าลองแล้วก็ น่าลองมาศึกษาดูฮะแล้วก็ได้ลองทำดู ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะฮะ
คือ ตอกปุ๊บจะแก่ช้ากว่าอีก 2 ปี
เนี่ยตรงนี้เราจะสามารถสร้างชาติได้มีเงินได้
เพราะเลือดไปเลี้ยงข้างหน้าริ่งขึ้น
หลายแสนล้าน ถ้าเราชูประเด็นนี้ขึ้นมานะถ้า
ครับ
แก่ตอกแล้วไม่แก่
ทางทุกองค์กรทุกหน่วยงานให้การสนับสนุนว่าทำอย่างนี้ให้ถูกกฎหมายเหมือนเราไปเมืองจีนนะ
ครับ
ไปเมืองจีนเราเสียเงิน30,000เข้าไปดูเขา
ใช่ครับก็ที่ไปศูนย์อะไรของเขาแล้วต้องซื้อของต้องนวดต้องอะไร
ใช่ไหม
เขาทำได้ก็ปล่อยไป
อันนั้นรู้สึกเป็นหมื่นก็บางคน
อ่า
รอ
ซื้อแล้วไม่หาย
อ่าฮะ
ให้ทน
ฮะ
แต่มาเมืองไทยเนี่ยมันเจ็บปวดมากนะ
ครับ
เราได้แค่120 บาท ถามว่าผู้บริหารบ้านเมืองไปอยู่ที่ไหนครับ
ครับ
ไม่สนใจกันเลย
ครับ
นะไม่ดูแลคนไทยนะ
ครับ
นะฮะเจริญพร
ครับ ก็จ่ายให้กับเอกชนไปหมด <laughs> เอกชนได้ประโยชน์นะเพราะถ้าตรงนี้มันดังเอกชนก็ไม่มีคนไข้เข้า
ไม่จริงครับ คนต้อง7,000 กว่าล้าน
ครับ
นะฮะจะมีคนโง่ๆเชื่อไม่กี่คนหรอก
ครับ
<laughs> อาจจะ